โอเคครับ
โอเคครับ ตั้งเลยนะ นูนนำพี่น้องตัวแทนประชาชนชาวบางพลีใหญ่ จังหวัดสมุทรปราการนะครับมาร้องเรียนต่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับสืบเนื่องจากว่า มีบุคคลคนหนึ่งนะครับเปิดเว็บไซต์นะครับทำการซื้อขาย เช่าพระใน เพจ เฟซบุ๊ค นะครับแล้วก็มีการรับรองออกไปรับรองพระเครื่องนะครับซึ่งเราก็พยายามตรวจสอบเบื้องต้นตรวจทานแล้วปรากฏว่าไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยีหรือ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรต่างๆไม่มีเป็นการแค่เอาแว่นขยายมาส่องแล้วก็ออกไปรับรองให้ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ เนื่องจากว่ามีการเรียกรับเงินเป็นค่าบริการต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคนะครับ ซึ่งการตรวจสอบพระแบบนี้มันไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการจดทะเบียนรับรองจากหน่วยงานราชการใดๆทั้งสิ้นนะครับการกระทำอย่างนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเข้าข่ายการหลอกลวงผู้บริโภคทำให้ กระทบสิทธิของผู้บริโภคโดยชัดเจนนะครับวันนี้ผมก็เลยนำ ตัวแทนของพี่น้องชาวบางพลีซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศนะครับมาร้องต่อสคบหรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อดำเนินการตาม กฎหมายตามมาตราสามสิบเก้าแล้วก็มาตรา สามสิบเก้าทับหนึ่งของพรบคุ้มครองผู้บริโภคในการเอาผิดและตรวจสอบนะครับกลุ่มคนหรือบุคคลที่เปิด เฟซบุ๊ค นะเปิดเว็บไซต์ในการรับรองพระเครื่องนะฮะถือว่าเป็นการรับรองแบบลวงโลกในครั้งนี้ครับ